โอเค รอบแรกชนะเนี่ย ได้บาย
ถ้าเล่นในคอมโหลดในโทรศัพท์ไหมครับ
ต้องโหลดครับผม ถ้าเล่นในคอมก็ต้องโหลดTikTok ในโทรศัพท์นะเพื่อมาดู
หัวเราะโชว์หน่อย
ไอ้โห
ห้าห้าห้า นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ อือหือ สกล
โอ้โหไม่ไหว
ไอเอ็นสู้เขาเฮ้ยไอหนึ่งว่ะ โอ้โห
โหดมาก
ลงไปคุยกับรากมะม่วง
<laughs> โอ้จบเลย โอ้โห เออ300สู้ๆ โอ้ไม่รอด <laughs> โอ้โหดูดิดู300จบแล้วเหมือนกันนะ <laughs> ว่าทำไมใครคนถึงเขาไปเล่น
บังไปเล่นอีกเซิร์ฟนึงเถื่อนเหมือนกันคนเยอะพอๆกัน
จริงเหรอเมื่อคืนไอ้บางมันยังตีคนในเซิร์ฟนี้อยู่เลยประมาณตี 2ตี 3เอาละ303 วิ เรียบร้อย คือกิลสาขาหนึ่งกับสาขาสองอ่ะเออ อือหือ
อันนี้เกมแท้ใช่ไหมครับ
เซิร์ฟเถื่อนครับ ทีมไทยชนะเนาะ โอ้โห นี่หมูเด้งหมูเด้ง ปู่มหามณีเรียบร้อย
GG มาเฟียกิลกบผมเล่นยุคนั้น
อือหือ